ปรับค่า auto tune ใหม่ครับ เปลี่ยนแค่ time sample เป็น ศูนย์จุดหนึ่ง แล้วก็ตั้ง set point อยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย ที่ผมตั้ง auto tune ไปเรียบร้อย ตั้งไว้ แปด บาร์ครับ แล้วก็ Hertz Pressure Gauge แปด บาร์ เดี๋ยวผมลองตั้งใหม่ อ่า หก บาร์ หก บาร์ มันก็จะเริ่มลง แล้วก็นิ่งเลยครับ อ่า Pressure Gauge หก บาร์ โอเค ตั้งเป็น เจ็ด บาร์ขึ้นหน่อย เดี๋ยวผมตั้งเป็น เจ็ด บาร์ แต่ลองดูดิมันจะนิ่งไหม เจ็ด โอ้โห ขึ้นมาเจ็ดบาร์แล้วครับ เอ๊ะ ทำไมมันนิ่งจัง ใช้ พี แอล ซี อะไรเนี่ย อ๋อ Cimon PLC Cimon ครับ พี ไอ ดี ง่ายมาก โอ้โห ของเขาดี